มีสายแล้วด้วย เอ้ามาได้ไหนตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ยเธอ เราจะข้ามได้ไงเธอไม่เห็นสัญญาณไฟหรอ
เออ ขอโทษทีนะคะพอดีฉันแยกสีเขียวกับสีแดงไม่ค่อยออกอะค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอน ข้างบนเนี่ยเป็นสัญญาณไฟแดงนะส่วนข้างล่างไฟเขียว
ขอบคุณนะคะ
อ้าว ไฟเขียวพอดีเลยไป เดี๋ยวฉันพาข้าม
ขอโทษนะคะที่นี่ใช่บริษัท Happy Home
อ้าว เธอเองอะทำอะไรเนี่ย
อ๋อก็
เอาเอกสารมาให้หน่อย แฟ้มสีแดงอ่ะหยิบมา
ค่ะ
นี่ค่ะ
นี่แกมาใหม่เหรอฮะ ฉันบอกว่าแฟ้มสีแดงไงแกตาบอดสีเหรอ
ใช่ค่ะฉันตาบอดสีจริงๆอะ
ทำไมบริษัทถึงรับคนมั่วๆแบบนี้มาวะ ตาบอดสีขนาดนี้รับมาได้ไงเนี่ยฮะ แล้วดูการแต่งตัวสิทำไมถึงไม่ให้เกียรติสถานที่บ้างอะ โคตรภาระเลย อีกอย่างวันนี้แกมาสาย จ่ายค่าปรับมาด้วยห้าร้อยบาท
แต่ว่า
โอ้ยผู้จัดการคะเขาเพิ่งมาทำงานเองค่ะยังไม่ได้เงินเดือนเลยเดี๋ยว ฉันจ่ายแทนให้เขาก็ได้ค่ะ
นี่ ดูอย่างแอร์เป็นตัวอย่างสิ ถ้าแกทำตัวแบบนี้ แกอาจจะได้ผ่านการทดลองงานก็ได้นะ
เรียบร้อยแล้วค่ะผู้จัดการ
ดีมาก
ฉันทำการกู้ยืมเงินให้ผู้จัดการสองแสนนะคะแต่ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอกค่ะฉันเต็มใจ
อีแอร์นี่แกล้อเล่นกับฉันเหรอฮะ ได้ งั้นแกก็ขายบ้านสามหลังนี้ให้ได้ภายในเวลาห้าวันถ้าแกขายไม่ได้อะฉันไล่พวกแกออก
อย่าว่าแต่บ้านสามหลังเลยค่ะ สามสิบหลังฉันก็ขายได้
ได้ บ้านทั้งสามหลังเนี่ยหลังแรกอยู่ที่สถานีรถไฟ อีกหลังอยู่ที่ชั้นใต้ดินส่วนอีกหลังอะอยู่บนภูเขาถ้าแกขายได้นะ ฉันยกตำแหน่งผู้จัดการของฉันให้แก โอ้ย นี่นางแอร์ แกมานั่งตรงนี้ได้ไงฮะ
อ้าว ก็คุณเป็นคนบอกฉันเองไม่ใช่เหรอคะ ว่าถ้าฉันขายบ้านสามหลังนี้ได้เนี่ยคุณจะยกตำแหน่งผู้จัดการให้กับฉันเอง
เป็นไปไม่ได้หรอก บ้านสามหลังเนี้ยขนาดพนักงานที่ทำยอดได้เยอะที่สุดในบริษัทเนี่ยยังขายไม่ได้เลย แล้วอย่างแกเนี่ยนะจะขายได้อะ
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะคะ บ้านหลังแรกอยู่ติดสถานีรถไฟก็จริงทั้งเสียงดังทั้งวุ่นวายแต่ภายในห้องเนี่ย มันก็กว้างขวางแล้วก็ไม่แออัดอะไรเหมาะกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นคนพิการ ส่วนบ้านหลังที่สองอยู่ชั้นใต้ดินไม่เหมาะกับคนเข้าพักอาศัยทั่วไปก็จริงแต่ภายในบ้านเนี่ยมีอุณหภูมิที่อับชื้น เหมาะกับการทำเป็นโกดังเอาไว้เก็บไวน์แดงไงคะ
แล้วบ้านบนเขาล่ะ ที่นั่นเดินทางก็ลำบาก คนก็น้อย ที่ทำเลห่วยๆแบบนั้นน่ะ จะมีคนซื้อเหรอวะ
ใช่ค่ะ พื้นที่ทำเลเนี่ยไม่สะดวกเลยกว่าจะเดินทางลงจากเขาได้เนี่ยก็ใช้เวลาถึงสามชั่วโมง ฉันก็เลยขายให้กับกลุ่มคนรวยที่เขามีเฮลิคอปเตอร์ค่ะ เฮ้ย โหเพื่อน รู้ปะ นายต้องเรียนรู้อะไรจากฉันอีกเยอะเลยนะ
<laughs> ได้ฉันยอมรับว่าแกเก่งนะ แต่ว่ายอดขายเนี้ย เป็นของฉันจ้า <laughs>
ทำแบบนี้ได้ไง
ก็ฉันเป็นหัวหน้าแกไง แล้วใครจะมาพิสูจน์ได้ล่ะ ว่าโปรเจกต์เนี้ย แกเป็นคนทำ
ฉันพิสูจน์ได้ แอร์
หึ
ฉันขอโทษเธอจริงๆนะ ถ้าไม่เป็นเพราะฉันน่ะ เธอไม่ต้องมาโดนรังแกแบบนี้หรอก
อย่าคิดมากเลย เราก็อย่าไปเอาคำพูดของคนแบบนั้นมาใส่ใจด้วย เธอคอยดูเขาเสียหน้าได้เลยนะ เพราะยังไงฉันก็จะขายบ้านสามหลังนี้ให้ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนช่วยเธอเองนะ สวัสดีค่ะคุณเชอรี่
วันนี้เธอแต่งตัวสวยอะเนี่ย
นี่แกรู้จักแต่งตัวดีๆกับเขาแล้วเหรอ ถึงวันนี้ฉันจะไล่อีนางแอร์ออกอะแกก็ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ แอร์เนี่ยเขาเป็นถึงเซลล์เบอร์หนึ่งของที่นี่เลยนะ แล้วอีกอย่างเนี่ย บอสก็ถูกใจแอร์เขามากเลยด้วย
<laughs> แต่แกไม่ใช่บอสดิ แล้วแกรู้ได้ไง ว่าบอสพอใจในตัวมันนะฮะ
บอสครับ เอกสารที่ให้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
คุณเลขาครับ เมื่อกี้คุณเลขาเรียกมันว่าบอสเหรอครับ
คนนี้คือบอสคนใหม่ของบริษัท Happy Home ครับ ชื่อคุณนัตตี้ครับ
เป็นไปไม่ได้หรอก บอสจะเป็นคนที่ตาบอดสีได้ไง แถมยังเป็นผู้หญิงอีกเนี่ยนะ
นี่แล้วใครบอกนายหรือว่าคนจะเป็นบอสเนี่ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นน่ะไฟท์คุณใช้อำนาจในทางที่ผิดกดขี่ข่มเหงเพื่อนร่วมงานแถมยังจะขโมยผลงานของเขาอีก ฉันไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่เลยอะ ฉันไล่คุณออก
บอสครับคือผมรู้ตัวนะครับว่าผมผิดจริงๆอ่ะ คุณช่วยให้โอกาสผมอีกสักครั้งได้ไหมครับ อ่ะแผนกเซลล์อ่ะถ้าไม่มีคนดูแลไม่ได้นะครับ
พอดีว่าตำแหน่งผู้จัดการเนี่ย ฉันหาคนใหม่ได้แล้วอะ
ฮะ
แอร์เอ๊ะไม่ใช่สิผู้จัดการแอร์คะคุณมีความเห็นเรื่องนี้ว่ายังไงล่ะคะ
ฉัน เป็นผู้จัดการเหรอคะ
อืม อุ๊ยอุ๊ยเอ๊ะ เอ้ย อ้าย เฮ้ยนี่เธอมาอยู่ในร่างฉันได้ไงอะ